แล้วมาดูโค้ชใหม่นะทุกคนนะดูจังหวะนี้สวนกับบอลยาวแล้วเอาลงอย่างนิ่มนวลแล้วใส่ขวาหูย แล้วมาดูจังหวะต่อมาทุกคนดูสวนกับบอลยาวอีกครั้งหนึ่งไปแล้วจังหวะนี้ first touch ดีแล้วใส่ขวานิ่มๆแล้วมาดูจังหวะต่อมา one two แล้ว run and chip มาแล้วทุกคนโอ้โหบอลลงโคตรดีแล้วใส่ขวานิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพวกผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวโค้ชใหม่ของ เอ ซี มิลานที่มาให้เราซื้อกันในอาทิตย์นี้นะทุกคนนะก็คือ Fabil Capello นะทุกคนนะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะผมก็ไม่รู้จักเขาด้วยนะทุกคนนะแต่ว่าเขาก็มาให้ซื้อแล้วนะทุกคนผมก็จะซื้อแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะเพราะว่ารู้สึกว่า link up มันจะสวยนิดนึงนะทุกคนนะสำหรับสไตล์นี้นะผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสองร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยว่าเขาถนัดอะไรกันบ้างนะทุกคนเนาะก็เป็นการโต้กลับด้วยบอลยาวนะทุกคนนะก็คือ long ball counter นั่นเองนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยส่วน boost ที่เขาให้ก็คือการจบสกอร์แล้วก็การรับรู้ในเกมรับนะทุกคนนะทั้งสองอย่างนี้นะก็จะประมาณนี้เลยก็ถือว่า boost ใช้ได้เลยนะทุกคนนะ boost เกมรับแล้วก็ boost จบสกอร์นะส่วนการ link up ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ centerpiece ก็คือผู้ประสานการบุกนะทุกคนตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะแล้วก็ key man ของเราก็คือนักล่าดักยิงตำแหน่ง ซี เอฟ นั่นเองนะทุกคนนะดูในภาพก็คือมันก็จะโยนบอลยาวแบบนี้นะทุกคนผู้ประสานงานก็คือ orchestrator นะแล้วก็นักล่าก็คือ goal poacher นะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยดูการขึ้นเกมรุกของเขานะทุกคนก็คือ key man จะขึ้นหน้าอย่างดุดันนะเมื่อ centerpiece ได้ครองบอลนะทุกคนในครึ่งสนามฝั่งตัวเองนะลูกจ่ายทะลุช่องและลูกชิปประมาณนี้ลูกชิปข้ามหัวโยนข้ามหัวนั่นแหละทุกคนจะส่งให้ key man มันจะแม่นยำนะทุกคนนะแล้วก็จับบอลลงจังหวะแรกแล้วก็ไปยิงได้ดีนะทุกคนนะก็คือคำอธิบายของเขานะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะดูรูปด้านซ้ายก็จะรู้แล้วนะว่าส่งให้กลางปุ๊บแล้วก็เปิดให้กองหน้าแบบนี้นะทุกคนก็มาดูกันเลยว่ามันจะ link up ยังไงผมก็จะ link up ให้ ซี เอฟ แล้วก็ประมาณนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะต้องเป็นตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะทุกคนนะแล้วก็เป็น ซี เอฟ แบบนี้นะมันถึงจะลิงก์กันได้นะแล้วก็นักเตะเป็นสไตล์ orchestrator นะผู้ประสานการบุกนะกองกลางของเรานะส่วนกองหน้าก็เป็น goal poacher เหมือนเดิมเลยนะทุกคนนะนักล่าดักยิงนั่นเองนะทุกคนก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าโค้ชคนนี้จะโหดแค่ไหนจะเล่นดีหรือเปล่าก็ไปดูกันเลยครับมาก็ค้นหาเจอแล้วนะทุกคนนะก็ไปดูทีมฝั่งตรงข้ามกันก่อนโอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะที่ฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้นะก็มาดูกันเลยครับว่าโค้ชคนใหม่ของเรานั้นมันจะเล่นดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพยายามลองยกข้ามดูนะว่ามันจะเห็นประสิทธิภาพดีหรือเปล่านะทุกคนแต่จังหวะนี้เราดักบอลได้แล้วได้สวนแล้วทุกคนจังหวะนี้ชิปมาให้เอโต้โอ้โหล้ำหน้าทุกคน โอ้โหล้ำอะไรวะทุกคนดูจังหวะนี้ช้าๆพร้อมกันนะ โอ้โห นิดเดียวโอ้โหมีตีเส้นให้ดูด้วยวะทุกคนโอ้โห วี อาร์ ดีวะทุกคนอัปเดตมาใหม่นะหรือว่ามันอัปเดตมานานแล้วก็ไม่รู้นะทุกคนรู้สึกว่าผมเพิ่งเคยเห็นนะว่ามันจะแบบซูมเข้าไปให้เรานะเมื่อกี้นะก็มาไม่เป็นไรดูจังหวะนี้ได้อีกแล้วทุกคนหลุดแล้วขออีกหนึ่งทีไม่ได้แล้วก็ยิงลูกนี้ไม่ได้แล้วทุกคน โอ้โหนิดเดียวแต่เรายังได้ครองบอลอยู่นะมาเราต้องเปิดในแดนตัวเองนะทุกคนถ้าเปิดในแดนเขาก็อาจจะไม่ได้นะทุกคนมันสั้นเกินไปดูจังหวะนี้เห็นไหมทุกคน มันอาจจะไม่หลุดเท่าแบบอยู่แดนตัวเองแล้วก็เปิดนะก็มาดูจังหวะนี้ลิงก์อัพไหมไม่ได้ว่ะ แล้วโขกไว้ยังไง ชาบี้ไม่ได้ทุกคนดูโดนสวนกลับก็ยังดักได้อยู่ แล้วจังหวะนี้คืนมา เราต้องอยู่แดนตัวเองนะทุกคนเราถึงจะเปิดได้นะดูจังหวะนี้แทงมาขออีกครั้งหนึ่งก่อนเถอะลูกหนีโอ้โห เรียบร้อยเลยทุกคนโขกนิ่งๆจ่อๆเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้โหถือว่าบุกดีอยู่นะทุกคนนะสำหรับโค้ชคนนี้นะแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้สูตรการลิงก์อัพเลยว่ะทุกคนก็คือเราต้องเปิดยาวให้วิ่งนะดูจังหวะนี้ลุดกุลิตใส่ขวายังดักได้อยู่จังหวะนี้เลยทุกคนจังหวะที่เขารับเราแบบนี้แล้วเราต้องเปิดเร็วเลยนะทุกคนโอ้โห โอ้โห เปิดอะไรของมันวะทุกคนโอ้โหเปิดทิ้งเปิดขว้างเลยนะผมแนะนำเลยนะถ้าใครอยากจะเปิดนะแนะนำให้เป็นตัวที่มันมีแบบ skill ส่งบอลดีๆแล้วก็ skill เปิดบอลดีๆเป็นแบบทุนเดิมอยู่แล้วนะทุกคนนะถ้ามีแบบนั้นมันถึงจะดีนะแต่เมื่อกี้โอ้โหเปิดอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนไหนมันบอกว่ามันแม่นยำวะเดี๋ยวก็มาดูกันแบบเรื่อยๆนะทุกคนนะมันก็ยังต้นเกมอยู่นะก็นี่ไงล่ะทุกคนโอ้โหหลุดแล้วแบบนี้ผมจะ double touch เข้าเลยแล้ว double touch แล้วปั่นโอ้โหนิ่มๆเลยทุกคน โอ้โหหลุดโคตรง่ายว่ะทุกคนเมื่อกี้นะ แทงทีเดียวหายเลยว่ะถ้าเราตัดบอลได้นะแผนนี้นะ โอ้โหสองประตูต่อศูนย์แล้วทุกคน ก็มาดูกันต่อเลยจังหวะนี้ยังไงตัดบอลได้อีกอยู่ไหนชาบี้อืมไม่ถึงอลอนโซ่ทุกคน ไม่เป็นไรเราต้องรอรอไปก่อนลูกนี้โอ้ย เกือบโดนกุลิตยิงว่ะทุกคน เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นะแต่ว่าก็ยิงไม่ได้เองนะทุกคน ก็มาดูกันต่อเลยผมก็จะเปิดพุ่งๆไปก่อนนะ ก็รอนะว่ามันจะมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่านะทุกคนสำหรับการลิงก์อัพ ดี เอ็ม เอฟ แล้วก็กองหน้าของเรานะดูจังหวะนี้เราได้บอลแล้วเปิดเร็วเลยทุกคนโอ้โหคนละตัวโอ้โห ให้กุลิตเฉยเลยเมื่อกี้นะ โอ้โหไหนบอกมันว่ามันลิงก์กันวะทุกคน ก็ไม่เป็นไรมา เราจะหาจังหวะดีๆใหม่นะทุกคน ดูตัดบอลได้แล้วคืนมาหืมไม่ได้ว่ะ แล้วยังไงจูนี้ดูกุลิตไหลมาดูมิเก้แล้วจังหวะนี้ยังบล็อกไม่ได้อยู่ แล้วก็แทงออกมาโอ้โหไม่ถึงทุกคน ดักได้ไหมไม่ได้แล้วจังหวะนี้ล้ำหน้าไปก่อนนะเกือบไปแล้วทุกคน โอ้โห เราต้องเล็งที่อลอนโซของเรานะครับว่ามันอยู่ด้านขวานะ เราต้องแทงออกไปด้านขวาบ่อยๆนะทุกคนเวลาเราตัดบอลได้นะ แล้วเปิดยาวๆออกมาจังหวะนี้ก็โขกไม่โดน แล้วยังไงเปาโลมาลดินี่ มาลดินี่ไหลมาที่เบเคน คืนมาให้เพื่อนแล้วจังหวะนี้เข้ากลางมาเนมายังโดนดักอยู่จังหวะนี้ลุดกุลิตแทงยาวมาแล้วเบิ้ลมาเลยครับจังหวะนี้จังหวะนี้ชิปมา โขโอ้โหยังตีเซฟซ้ำยังไม่ได้วะทุกคน โอ้โหนิดเดียวนะเมื่อกี้นะแต่โขกเบาไปนิดนึงทุกคน มายังไงยังได้อยู่อยู่ไหน เราต้องไปแบบครึ่งสนามของตัวเองว่ะทุกคนถ้ามันเป็นครึ่งสนามของเขามันอาจจะแบบไม่วิ่งให้เรานะผมว่านะเพราะว่าคำอธิบายมันบอกแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นเกมรับนะ แล้วก็ให้รอสวนแบบจังหวะที่เราอยู่แดนตัวเองนะทุกคนลองดูนะว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวผมจะหาจังหวะทำให้ทุกคนดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้เราพับสนามเขาบุกนะทุกคนมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้เปิดสักเท่าไหร่มาดูกันต่อเลยทุกคนเดี๋ยวมันก็จะมีจังหวะเองนั่นแหละก็มาแล้วจังหวะนี้โยฮันคับไหลเข้ากลางมาที่เบเคนคืนมาที่ลุกุลิตไหลออกมาอืมดักไม่โดนแล้วจังหวะนี้ม้วนยังไงม้วนไหลมาไม่เอาบอลแล้วโอ้โห เกือบไปแล้วอ่ะทุกคน โอ้โหแบบวิ่งไปซ้ายขวานะแต่ว่ายังดีที่แบบเกมรับมันก็ยังดีอยู่นะทุกคนนะเพราะว่ามันบูตขึ้นมาหนึ่งนะ ก็มายังไงลูกุลิตเปิดมาไหมมีสูตรไหม มีสูตรหรือเปล่าลูกเตะมุม ไม่เปิดด้วยว่ะทุกคน ยังไงเพื่อนแล้วเปิดมาก็เคลียร์ไว้ก่อน จังหวะนี้ก็บี้เลยครับอลอนโซบี้เลยจังหวะนี้ไหลคืนกลับหลังมาเราจะดักไว้ก่อนรอสวนนะทุกคนดูจังหวะนี้เบิ้ลมาแล้วแทงยาวโอ้โหไม่ผ่านวะทุกคน โอ้โหน่าจะส่งให้ชาบี้แต่จังหวะนี้โอ้โหหายเลยทุกคน โอ้โหเรียบร้อยเลยว่ะ โดนง่ายๆเลยนะเมื่อกี้นะ ส่งไม่ดีเองก็โดนเลยนะทุกคน ก็มาไม่เป็นไรก็ลองตักลองดูโอ้โหไม่ใช่ตัวที่ลิงก์อัพนะทุกคนลิงก์อัพก็คือดูมินิเก้นะเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเราต้องดึงช้ากว่านี้นิดนึงต้องให้เขารอบุกแบบนี้นะทุกคนแล้วเราค่อยสวนนะจังหวะนี้ก็เคลียร์ออกมาก่อนจังหวะนี้แหละทุกคนเราต้องสวนแล้วจังหวะนี้โยนดูจังหวะนี้โอ้โหหลุดเลยทุกคนโอ้จังหวะนี้แล้วนิ่มนิ่มโอ้โห ไม่นึกว่ามันจะขนาดนี้นะทุกคนโอ้โหผมรู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงนะทุกคน เราต้องรอสวนนะ ถ้าเรารอสวนบอลยาวนะโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดยอดมากนะดูจังหวะนี้ไหลมาก็อยู่ลองดู โอ้ไปอีกแล้วทุกคน นี่ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะแต่ไม่ดีเท่าจังหวะแรกนะทุกคน ผ่านมาลูกนี้ก็ยิง ไม่ได้ว่ะจะต้องรอสวนใหม่นะทุกคนดูจังหวะแบบนี้มันไม่ได้นะเพราะว่ามันอยู่แดนฝั่งตรงข้ามนะทุกคนคำอธิบายเขาบอกว่าต้องอยู่แดนตัวเองนะถึงจะเปิดแบบแม่นๆแล้วก็ลิงก์อัพได้ดีนะทุกคน ก็มาดูกันต่อวันทูไม่ได้เราก็ลงไปตั้งเกมรับกันก่อนนะทุกคนอลอนโซยกมายังไงทันไหมยังทันอยู่ตอกส้นมาแล้วก็ชิปมาแล้วโขกหูไม่ได้วะทุกคน โอ้โหโขกไม่ถึงนะลูกนี้นะมาเราก็ต้องเล่นตั้งรับกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเปิดในแดนตัวเองนะมันถึงจะหลุด แล้วจังหวะนี้ชาบี้อยู่ไหนทุกคนไหลขึ้นมาแล้วอลอนโซเปิดมาโอ้โห ไม่ถึงเลยทุกคน ยังไงเข้ากลางมาจังหวะนี้ก็ดักไว้ได้หนึ่งครั้งแล้วก็ลองเปิดอีกหนึ่งที เบาไปนิดนึง โอ้โหเดี๋ยวผมต้องไปหาตัวที่เป็นฮอชเตเตอร์ที่มันเปิดดีๆแล้วอ่ะทุกคนโรโซมันเปิดไม่ค่อยดีเลยว่ะ ก็มาดูกันต่อโขกไว้ก่อนจังหวะนี้เบิ้ลออกมาอยู่ไหนเบิ้ลออกมาแล้วจังหวะนี้คืนมา แล้วลองยกให้คนอื่นดูมันจะลิงก์อัพดีหรือเปล่าแต่ไม่ดีว่ะทุกคนโอ้โห ยังไม่ได้ยังไม่ได้แรงยังจับทางไม่ได้นะทุกคน มายังไงดักได้ไหม ยังดักได้อยู่อยู่ไหนแล้วลองยกลองดู ไม่ได้ว่ะทุกคน แล้วเอาส้มหล่นแล้วหนีโอ้โห ไม่ได้ว่ะทุกคนเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นะ อุตส่าห์เขาให้ส้มหล่นมาแล้วนะทุกคนนะแต่เราก็ยังจบไม่ได้นะทุกคนเมื่อกี้ก็มาไม่เป็นไรแล้วก็ไปลองสูตรเปิดยาวให้วิ่งเหมือนเดิมนะทุกคนแต่เวลาของเรามันใกล้จะหมดแล้วอะทุกคนวันนี้โขกได้แล้วลองดูจังหวะนี้ทุกคน run and chip ให้ดูเดี๋ยวไปแล้วครับทุกคนโอ้โหจังหวะนี้ก็นิ่มนิ่มโอ้โห ลูกที่สองว่ะทุกคนมันต้องชง run and chip เองเลยเหรอโอ้โหแต่ว่ามันก็เปิดดีอยู่นะถ้ามันแบบครบตามสูตรที่เขาบอกนะทุกคนก็อยู่ในแดนตัวเองนะแล้วก็เปิดให้กองหน้าวิ่งนะก็ได้มาสองลูกนะถ้าทำแบบนั้นเมื่อกี้นะทุกคนโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยนะแต่โค้ชมันก็ดีอยู่แล้วนะทุกคนสไตล์นี้นะก็มายังไงไม่ได้ทุกคนก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะจังหวะนี้ยังไงดักได้ไหมมีกระตุกเล็กน้อยไหลออกมาที่ลุยกุลิตลุยกุลิตปาดมาจังหวะนี้เนมา ฟาวไปก่อนวะทุกคนเข้าแรงนะเมื่อกี้นะแต่ว่าไม่ได้จุดโทษนะทุกคนอยู่นอกกรอบอยู่นะ ก็มาเป็นลูกฟรีคิกของฝั่งตรงข้ามนะทุกคนดูเขาจะยิงหรือเขาจะมี ลูกสูตรหรือเปล่าก็เตะๆไปเถอะเพื่อนมันหมดเวลาแล้วนะ ก็ไม่ต้องรีรออะไรขนาดนั้นนะ โอ้โหเขาเล่นเชิงหมดทุกคน ก็เตะมันก็จบแล้วนะ ก็นั่นแหละก็ง่ายๆนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ